พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเอเสเคียล บทที่ 37 หุบเขากระดูกแห้ง พระหัตถ์ของพระยาเวห์มาอยู่เหนือข้าพเจ้า แล้วพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมาด้วยพระวิญญาณของพระยาเวห์ แล้ววางข้าพเจ้าไว้กลางหุบเขาที่มีกระดูกเต็มไปหมด พระองค์ทรงพาข้าพเจ้าไปรอบๆกระดูกเหล่านั้น ดูสิ มีกระดูกมากมายเหลือเกินบนพื้นหุบเขา และนี่แน่ เป็นกระดูกแห้งมากๆ แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย กระดูกเหล่านี้จะมีชีวิตได้ไหม และข้าพเจ้าทูลตอบว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย พระองค์ทรงทราบอยู่แล้ว พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าอีกว่า จงเผยพระวจนะต่อกระดูกเหล่านี้ และกล่าวกับพวกมันว่า กระดูกแห้งเอ๋ย จงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แก่กระดูกเหล่านี้ว่า ดูสิ เราจะนำลมหายใจเข้าไปในพวกเจ้า และเจ้าจะมีชีวิต เราจะใส่เส้นเอ็นไว้บนพวกเจ้า และจะทำให้มีเนื้อขึ้นมาบนเจ้า และเอาหนังหุ้มเจ้า และบรรจุลมหายใจในเจ้า แล้วเจ้าจะมีชีวิต แล้วพวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ ข้าพเจ้าก็เผยพระวจนะ ตามที่ข้าพเจ้าได้รับพระบัญชา และเมื่อข้าพเจ้าเผยพระวจนะอยู่นั้น ก็มีเสียง และดูสิ เป็นเสียงสั่นรัว พวกกระดูกนั้นเข้ามาหากัน กระดูกกับกระดูก และเมื่อข้าพเจ้ามองดู ก็เห็นมีเอ็นบนพวกมัน เนื้อก็ขึ้นมาบนกระดูก และหนังก็มาหุ้มมันไว้ แต่ไม่มีลมหายใจในนั้น แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงเผยพระวจนะแก่ลมหายใจ บุตรมนุษย์เอ๋ย จงเผยพระวจนะเถิด จงกล่าวกับลมหายใจว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า ลมหายใจเอ๋ย จงมาจากลมทั้งสี่ มาหายใจเข้าไปในคนที่ถูกฆ่าพวกนี้ เพื่อให้เขามีชีวิต แล้วข้าพเจ้าก็เผยพระวจนะ ตามที่พระองค์ทรงบัญชาข้าพเจ้า และลมหายใจก็เข้ามาในร่างเหล่านั้น พวกเขาก็มีชีวิต แล้วก็ยืนขึ้นด้วยเท้า เป็นกองทัพใหญ่โตมากจริงๆ แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย กระดูกเหล่านี้คือพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งหมด ดูสิ เขาทั้งหลายกล่าวว่า กระดูกของเราแห้ง และความหวังของเราก็หมดสิ้น เราถูกทำลายเสียหมด เพราะฉะนั้น จงเผยพระวจนะและกล่าวแก่พวกเขาว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ ประชากรของเราเอ๋ย เราจะเปิดหลุมฝังศพของเจ้าทั้งหลาย และเอาเจ้าออกมาจากหลุมศพของเจ้า และจะนำเจ้ากลับมายังแผ่นดินอิสราเอล โอ้ประชากรของเราเอ๋ย เจ้าทั้งหลายจะรู้ว่า เราคือยาเวห์เมื่อเราเปิดหลุมศพของเจ้า และเอาเจ้าออกมาจากหลุมศพของเจ้า และเราจะใส่วิญญาณของเราไว้ในเจ้า แล้วเจ้าทั้งหลายจะมีชีวิต และเราจะวางเจ้าไว้ในแผ่นดินของเจ้า แล้วเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ได้ลั่นวาจาแล้ว และเราจะลงมือทำ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ไม้สองอัน พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า เจ้าบุตรมนุษย์เอ๋ย จงเอาไม้มาอันหนึ่ง เขียนลงว่าสำหรับยูดาห์ และสำหรับชนอิสราเอลที่ผูกพันกับยูดาห์ จงเอาไม้มาอีกอันหนึ่ง เขียนลงว่าสำหรับโยเซฟ ไม้ของเอฟราอิม และพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งหมดที่ผูกพันกับโยเซฟ แล้วนำไม้ทั้งสองรวมเข้าเป็นอันเดียว เพื่อเป็นไม้อันเดียวกันในมือของเจ้า และเมื่อคนในชนชาติเจ้ากล่าวกับเจ้าว่า ท่านจะไม่บอกให้เรารู้หรือว่า สิ่งนี้หมายความว่าอะไร จงกล่าวกับพวกเขาว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า ดูสิ เรากำลังจะเอาไม้ของโยเซฟ ซึ่งอยู่ในมือของเอฟราอิม และของเผ่าต่างๆของอิสราเอลที่ผูกพันกับเขา และเราจะเอาไม้ของยูดาห์มา แล้วทำให้เป็นไม้อันเดียวกัน และจะเป็นไม้อันเดียวในมือของเรา เมื่อไม้ทั้งสองที่เจ้าเขียนนั้น อยู่ในมือเจ้า ต่อหน้าต่อตาเขาทั้งหลาย ก็จงกล่าวกับเขาว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า ดูสิ เราจะนำคนอิสราเอลมาจากท่ามกลางบรรดาประชาชาติ ที่พวกเขาได้เข้าไปอยู่ด้วยนั้น และจะรวบรวมเขามาจากรอบด้าน แล้วนำเขามายังแผ่นดินของเขาเอง และเราจะทำให้พวกเขาเป็นประชาชาติเดียว ในแผ่นดินนั้น ที่บนภูเขาทั้งหลายของอิสราเอล และจะมีกษัตริย์องค์เดียวเป็นกษัตริย์อยู่เหนือเขาทั้งหมด พวกเขาจะไม่เป็นสองประชาชาติอีกต่อไป และจะไม่แยกเป็นสองราชอาณาจักรอีกต่อไป และพวกเขาจะไม่ทำตัวให้เป็นมลทินด้วยรูปเคารพ หรือด้วยสิ่งน่าสะอิดสะเอียนของเขา หรือด้วยการล่วงละเมิดทุกอย่างของเขาอีกต่อไป แต่เราจะช่วยเขาให้พ้นจากบาป ในที่อาศัยของพวกเขานั้น และเราจะชำระเขา แล้วพวกเขาจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา ดาวิดผู้รับใช้ของเราจะเป็นกษัตริย์เหนือเขาทั้งหลาย และเขาทุกคนจะมีผู้เลี้ยงเดียวกัน เขาจะดำเนินตามกฎหมายของเรา และรักษากฎเกณฑ์ของเราทั้งทำตาม เขาทั้งหลายจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่เราได้ให้แก่ยาโคบผู้รับใช้ของเรา ซึ่งบรรดาบรรพบุรุษของพวกเจ้าอาศัยอยู่ พวกเขาและลูกของเขา รวมทั้งหลานของเขาจะอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นนิจ และดาวิดผู้รับใช้ของเราจะเป็นเจ้านายของเขาเป็นนิจ เราจะทำพันธสัญญาแห่งสันติภาพกับเขา จะเป็นพันธสัญญานิรันดร์แก่เขา และเราจะก่อตั้งพวกเขาและให้เขาทวีมากขึ้น และเราจะตั้งสถานนมัสการของเราไว้ท่ามกลางเขาเป็นนิจ ที่อาศัยของเราจะอยู่กับเขาทั้งหลาย เราจะเป็นพระเจ้าของเขา และเขาจะเป็นประชากรของเรา แล้วประชาชาติทั้งหลายจะรู้ว่า เรายาเวห์ได้ทำให้อิสราเอลบริสุทธิ์ เมื่อสถานนมัสการของเราอยู่ท่ามกลางเขาเป็นนิจ